ก็พยายามเรียนภาษาอังกฤษแล้ว มันก็ไม่เข้าหัว ถ้าเกิดเรามี skill ติดตัวเข้ามา เราสามารถที่จะทำงานแล้วก็เริ่มงานได้เลย สถานการณ์ทุกอย่างค่ะ มันจะบีบบังคับให้เราต้องได้เอง
สวัสดีค่ะ มินนะคะจาก Apex Education วันนี้มาเจอ ไนซ์ นะคะที่ Worldwide ค่ะ Auckland เป็นยังไงบ้างมาเรียนที่นี่
สนุกอะค่ะ ก็คือตอนมาแรกไม่ได้ภาษาเลยคือมาแบบงงๆกับทุกอย่างพอมาอยู่ที่นี่ก็คือ
อืม อืม อืม
คนที่นี่ค่อนข้าง nice แล้วก็ภาษาก็ค่อนข้างพัฒนาไวอะ
อ่าฮะ แล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นิวซีแลนด์อ่ะ
อืมเพราะว่าตอนแรกที่อยู่ไทยอะค่ะ ก็พยายามเรียนภาษาอังกฤษแล้ว มันก็ไม่เข้าหัว คิดว่าถ้าเกิดอยากได้จริงก็คือ อาจจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ เพราะว่าทุกอย่างคือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ก่อนที่จะมาเรียนอะเตรียมตัวยังไง
เตรียมใจก็คือถ้าไม่ได้เลยเดี๋ยวสถานการณ์ทุกอย่างค่ะ
อือฮะ
มันจะบีบบังคับให้เราต้องได้เองถ้าเรามาตรงนี้อาจจะต้องมีแบบความรู้ติดมานิดหน่อย
อืม
เอาไว้ตอบคำถามพื้นฐานบ้าง
อือหือ
ดีกว่าเข้ามาแล้วไม่รู้หรือมันไม่ได้อะไรเลย ไม่งั้นจะไปไม่ถูกเลย
แล้วงานตอนเนี้ยเราหาหรือว่าเราส่งใบสมัครมีประมาณไหน
ตอนแรกก็คิดว่าจะส่งเป็นร้านอาหารไทยก่อนเพราะว่ายังไม่ได้มั่นใจในภาษา
อืมอืม อ่าฮะ
แต่ก็อาจจะมีอ่าส่งไปที่ว่าเป็นร้านของคนทางนิวซีแลนด์ด้วย เพราะว่านี่ก็ยังมองว่าถ้าเราทำงานที่ร้านที่มันเป็นต่างชาติอะค่ะเราจะได้ภาษาไวมากกว่าที่ทำร้านไทย
ค่ะ อืม
ต้องใช้ภาษาเลยคิดว่าน่าจะ up skill ภาษาได้ไว แล้วก็อาจจะได้คุยกับคนแบบหลายสำเนียง
อือหือ
อาจจะรู้หลายสำเนียงด้วย
อืมแนะนำให้น้องๆที่อยากมาเรียนด้วยแล้วก็แบบหางานต้องเรียน skill หรือว่าอะไรเงี้ยติดตัวมาไหม
อาจจะต้องเรียน skill ติดตัวมาบ้าง อาทิเช่น อย่างร้านนวดอะค่ะ ก็คืออาจจะต้องเตรียมตัวมาประมาณสักเดือนหนึ่ง
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดเรามี skill ติดตัวเข้ามา เราสามารถที่จะทำงานแล้วก็เริ่มงานได้เลย
ฝากอะไรถึงน้องๆของ Apex
คนที่กำลังลังเลอยู่ลองออกมาใช้ชีวิตดูก่อนแล้วก็จะรู้ว่าโอเคแบบมันมันสนุกนะ มันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดว่าเรามาแล้วเราจะเจอสิ่งที่ไม่ดี
อืม
เพราะว่าถ้าสำหรับนิวซีแลนด์คนที่นี่ค่อนข้าง nice มากๆเลยอะค่ะ
อืมก็ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเนาะอยากมาเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์นะคะที่ Worldwide เนาะก็สามารถติดต่อพี่ๆ Apex ได้นะคะขอบคุณมากนะคะนายบ๊ายบาย
ได้ค่ะ
เคลียร์จบทุกปัญหาเรื่องเรียนต่อต่างประเทศ ต้อง เอเพ็กซ์